คดีนี้ไปดูการซ่อมที่ไม่ซับซ้อนแต่ซ่อนเงื่อน
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เขาได้เอาทีวีเนี่ยมาซ่อมไว้อยู่ที่ร้านทีวี
นายคนนี้กำลังทวงทีวีที่เอามาซ่อมที่ร้านนี้ครับ
ไอ้ช่างทีวีเอามาซ่อมเดือน2 เดือนแล้วเมื่อไหร่จะได้
สิ้นเดือนอ่ะได้แน่นอน
จริงหรือเปล่า
จริง สิ้นเดือนอ่ะมาเอาได้เลย
กลัวนะ
ชัวร์ ได้แน่นอนสิ้นเดือน
อ้าวสิ้นเดือนได้นะ พอถึงวันสิ้นเดือนแกก็มาครับ
เฮ้ย
อะไรฮะ
ร้านซ่อมทีวีทำไมกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยววะ
ว้ายตาเทนยายชีกินฟรีก๋วยเตี๋ยวจากร้านซ่อมทีวีกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซะอย่างนั้นไอ้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ช่าง
ฮะ
แล้วทีวีอยู่ไหน
สักชามไหมร้อนๆ
สักชามบ้าอะไรอ่ะจะเอาทีวี
ร้านทีวงทีวีอะไรนี่เห็นไหมอ่านป้ายก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดเจ้าเก่า40 ปีเนี่ยเห็นไหม
ไม่สนใจสนใจแต่ทีวี
ก็ร้านทีวีมันเจ๊งไปแล้วเปลี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยเห็นไหม
จะบ้าเหรอร้านทีวีเปลี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเอาทีวีมา
โอ้โห มันอะไรมันจะพิลึกพิลั่นขนาดนี้ร้านซ่อมทีวีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วจะมีทีวีได้ไงตกลงเอาแห้งหรือน้ำ
เอาน้ำ2 ชาม ไอ้บ้ามันจะลงกับมึงนะเอาทีวีมาทีวีอยู่ไหน
ก็บอกแล้วว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วจะมีทีวีได้ไงตกลงจะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ทีวีอยู่ไหน
ก็บอกแล้วว่าไม่มี
เอาแล้วโอ้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นเฮ้ยพี่
มีเรื่องแล้ว
ไอ้
เอาตำรวจมาพอดี
นี่คุณไปต่อยเขาทำไมเนี่ย
ก็ผมอะเอาทีวีมาซ่อมร้านมันแต่ร้านมันเปลี่ยนไปร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เอาทีวีผมแต่เอาก๋วยเตี๋ยวให้ผมดูสิคุณตำรวจ
โอ้โหกระอักเลย
ผมล้อเขาเล่นทีวีตั้งอยู่โน่นซ่อมเสร็จตั้งนานแล้ว
ล้อเล่นอะไร
ฮะ
ทีวีอยู่นี่
ซ่อมเสร็จแล้ว เอา
แค่ล้อเล่นเป็นกูก็น่วมเลย
เออล้อ เอาอย่างนี้ก็มีด้วย
สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่นนะครับเอาอะไรมาคิดล้อเล่นกันถึงเลือดตกยางออกเนี่ยแต่มันก็สมควรโดนแหละเขามาเอาทีวีดันให้ก๋วยเตี๋ยวเล่นไม่ดูหนักดูเบาดูกาลเทศะดูไปดูมามันก็น่าสมน้ำหน้าเหมือนกันนะเนี่ย
สองชามไอ้
อยากบอกว่าสมน้ำหน้า อยากซาไม่ดูให้ดีไม่ดูให้ดีไม่ดูให้ดีฮิฮิฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าจริงๆฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
ทวงถามทีวีเขาตลอดเวลาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเดือน2เดือนมาถึงปุ๊บปรากฏว่าร้านกลายเป็นร้านขายของก็เลยตกใจช่างซ่อมทีวีอยู่หน้าร้านก็ตรงเข้าไปทำร้ายทันทีเลยตำรวจก็เลยเข้าไปห้ามปรามแล้วก็ชี้ให้ดูอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เองข้ามไปเอาฝั่งตรงข้ามแค่นั้นแหละก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกัน
ตอนแรกอาจจะหยอกแต่พอโดนต่อยจากหยอกกลายเป็นยอกเลยเนอะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเจ้าของเรื่องร้านทีวีกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว